คุยกับควานช้างนะคะ กับน้าพรนะคะ ได้กล่าวขอความรู้สึกยังไงกับ เอฟ ซี คะ เอฟ ซี บัวบาน กับควานสิงห์ควานเสือ
เออ ก็ดีใจหลายๆเนาะที่ว่าเอ่อเอาบักนัดสับปะรดให้ พวกควานช้างนำกัน ขอบคุณหลายๆ
จ้า ค่ะ
ดีใจนำที่เฮ็ดได้แล้วก็ให้
ค่ะ
พวกชาวช้างนำกันนี่ได้อยู่ได้กินนำกัน ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
เป็นรอยตามพ่อเออมึงอย่าไปมึง มันก็อยากเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ วันนี้ได้สับปะรดจาก ควานเสือควานสิงห์ค่ะ
คนนี้สามกองได้สามกอง
มาลงที่สวนไทยๆนะคะจำนวนสองคันรถ ช้างที่นี่ ที่ได้รับอาหารนะคะจาก ควานเสือควานสิงห์มีทั้งหมดสิบสองเชือกนะคะ ตอนนี้กำลังแบ่งสับปะรดค่ะ ทั้งหมดสิบสองกอง ส่วนตรงนี้หกกองนะคะ รถคันรถคันนี้หก อยู่ที่นู่นอีก หนึ่งคันนะคะ กองกอง กองละหกเชือกนะคะ กองละหก คันละหกเชือก
เรื่องกองคนหกเจ้าหกกอง
อ่า ต้องขอบพระคุณขอบคุณควานเสือควานสิงห์นะคะ ที่เป็นสะพานบุญ
แต่ว่ามีผู้ใด
ได้มอบ
ที่
สับปะรดให้ สวนช้างไทยๆนะคะจำนวนสองคันรถ อาทิตย์ละสองคันค่ะ
โอ้กอง
และขอบคุณ เอฟ ซี พลายบัวบานนะคะ ที่ได้
ให้เขาต้นนึงเจ้าเอาไปหมดก็ได้เราต้นนึงเจแล้วว่าเรา
ทำบุญกับช้างตกงานค่ะ
จ้างเราสองโตกับสองต้นพ่อกัน
ขอบคุณมากๆนะคะ อ่านี้เราก็จะมาดู บ้านช้างแต่ละเชือกนะ แต่ละหลัง ตรงนี้ได้ย้ายออกไปแล้วนะคะ
บอกเออนะพอ
นู่นนะคะ นู่นคือยายคำแพงนะคะ มัดอยู่ที่นู่นนะคะ ล่ามไว้ที่นู่น เราจะมัดล่ามโซ่ยาวนะคะ ปล่อยให้เขาเดินกิน แล้วก็มีอาหารเสริมก็คือต้นสับปะรด แล้วก็เกี่ยวหญ้าให้คุณยายได้กินอิ่มนะคะ อ่า นี่คือบรรยากาศนะคะสวนช้างไทยๆ ทางนู้นก็จะเป็น ปูเป้นะคะ พังปูเป้
ตัวแม่ตองไม่หยังเลยตัวนี้
นี่นะคะ บรรยากาศ
ไปกามันไม่อยากไปพ่อมันดอก
ไอ้ที่ห้อยๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ
ไปดอก
ขี้ช้างค่ะ ช้างเขาเล่นเกยอะค่ะ ต้องแขวนขี้เขาไว้ไม่ให้เขาจับนะคะ เหมือนคนนะคะ รังเกียจ ขี้ตัวเองอะเนาะ เนี่ยค่ะ ตากับยายเขาจะแขวนไว้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้ช้างเขาเล่นเกยนะคะ อ่า นี่คือพังปูเป้นะคะ ตกงานแล้วก็จะอยู่อย่างนี้ นี่อีกคันรถนะคะ กำลังแบ่ง กองละหกเชือกค่ะ ส่วนช้างไทยๆได้ปิดลงนะคะ เพราะพิษโควิด ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พายบัวบานนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือช้างตกงาน ได้มีอาหารให้ช้างได้กินอิ่มนะคะ ก็คือทุเลาบรรเทาความเดือดร้อนให้ควานช้างค่ะ ก็ครึ่งต่อครึ่งอะค่ะ ส่วนท่านใดอยาก จะมาช่วยเหลือก็เข้ามาช่วยเหลือได้นะคะ ให้อาหารช้าง ส่วนช้างไทยๆยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ ควานช้างทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ คือตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ ช้างไม่ได้ทำงาน ส่วนควานช้างก็บางส่วนก็ต้องออกไปหางานทำค่ะ เพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัวและให้อาหารช้างค่ะ ซื้ออาหารช้างอีกเนาะ ช้างเชือกหนึ่งก็จะกินเยอะนะคะ วันหนึ่งวันหนึ่ง ไหนจะค่าน้ำมันรถ หลายๆอย่างนะคะ ที่ต้องไปเกี่ยวหญ้า ตอนนี้กำลังแบ่งให้ช้างนะคะ ทั้งหมดสิบสองเชือก สับปะรดลงมาสองคันรถนะคะ ค่ะ อยากทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะคะ ก็มาที่สวนช้างไทยๆได้นะคะ ตอนนี้ลำบากกันมากเลยค่ะ ช้างตกงานนะคะ ควานช้างก็ตกงาน ไม่มีงานทำ ควานช้างบางส่วนก็หางานข้างนอกทำนะคะ ก็ต้องมัดช้างผูกช้างไว้ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านอีกหลัง บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ มีลูกน้อย คุยกับควานช้างนะคะ กับน้าพรนะคะ ได้กล่าวขอความรู้สึกยังไงกับ เอฟ ซี คะ เอฟ ซี บัวบาน กับควานสิงห์ควานเสือ
เออ ก็ดีใจหลาย ๆ เนาะที่ว่าเอ่อเอาบักนัดสับปะรดให้พวกควานช้างนำกัน ขอบคุณหลาย
จ้า
ๆ
ค่ะ
ดีใจนำที่เฮ็ดได้แล้วก็ให้พวกข้าวสร้างนำกันนี่ได้อยู่ได้กินนำกัน
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ค่ะ อ่า อ่า คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องโอปอแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ